ต้องไปอยู่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเป็นแม่ครัวนะครับนี่ทุกวันนะครับ กลางวันก็เตรียมนะครับตอนเช้าก็ปรุงนะครับนี่ ผัดขิงนะครับนี่ ผัดขิงอกไก่นะครับใส่ทุกอย่างนะครับนี่ เห็ดหูหนูแม่นอยู่บ่หรือเห็ดอย่างนี้ เห็ดหูหนูข้าวโพด แครอทนะครับนี่ หอมใหญ่นะครับทุกอย่างนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาศาสนาวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ ทำภัตตาหารถวายพระนะครับ พอดีจะได้เดินทางกลับไปงานพระราชทานเพลิงนะครับหลวงพ่อพระอุปชานะครับที่ถิ่นฐานบ้านเกิดนู่นนะครับ อ่าบ้านหนองบากนะครับห่างกับบ้านเกิดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนี่นะครับประมาณนะครับ ตั้งแต่บวชมาก็ไม่ได้ นะครับกลับไปอุปถัมภ์ประทากนะครับ ดูแลพระอุปชาเลยนะครับกับผมมาตมาบกพร่องเหลือเกินนะครับ ก็เลยจะนะครับ ไปร่วมงานนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เคลื่อนสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุปชานะครับไปที่เมม เตรียมชาปนกิจศพนะครับเมมชั่วคราวนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับพระราชทานเพลิงนะครับ วันที่สามสิบเก็บอัฐินะครับ ก็คงจะอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าจะเดินทางไปพักนะครับ ที่วัดของหลวงพ่ออุปชาเลยนะครับ อยู่กับท่านในวาระสุดท้ายนะครับสามวันสามคืนนะครับ เด้อคงจะไม่มีอีกแล้วนะครับคงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ ในฐานะนะครับที่เป็นพ่อนะครับ คณะสงฆ์เป็นแม่นะครับ คณะสงฆ์ผู้ให้การบรรพชาอุปสมบทเป็นแม่นะครับ พระอุปชานี่เป็นพ่อนะครับผู้ให้เกิดในบวรพุทธศาสนานะครับนี่ก็เลยมาถ่ายภาพแม่ครัวนานๆหน่อยนะครับใช้เวลานานหน่อยเพื่อ นะครับผู้ใดใครก็ตามจะมาร่วมนะครับ ทำงานช่วยนะครับครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับประมาณ สามอ่าสี่สิบถึงห้าสิบรูปนะครับแล้วก็ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมรวมแล้วก็ประมาณเกือบร้อยนะครับ ร้อยต้นๆนะครับนี่ นี่นะครับพอสายมาแล้วแม่ครัวหน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับตอนเช้าๆก็จะแบบหนึ่งนะครับ มองไม่ค่อยเห็นหน้านะครับมาถ่ายตอนเช้านะครับได้ยินแต่เสียงนะครับ ได้ยินแต่เสียงกับเห็นแสงไฟนะครับแต่ว่าสายมานี่พอจะเห็นหน้าก็เลยถ่ายนานนะครับ เผื่อไว้อีกสองสามวันจะไม่ได้อยู่นะครับนี่ปีหน้านะครับ มีงานปฏิบัติธรรมก็จะมาถ่ายภาพแบบนี้นะครับนี่ <laughs> ยัง <laughs> โอ้ยหลาย หลายอ่า เฟซพระมหาอดิศักดิ์มีแก้วบ่ได้ลงเหรอเด้อซุมื้อนี้เด้อ เป็นหยังคือบ่ได้ลงตีโทรศัพท์เครื่องน่ะมันตายไปแล้ว <laughs> อันถาวรเจติยมหาวิหารธรรมวัดบ้านเก่าบ่อกับพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนเด้อแต่ว่าลางเทื่อก็แชร์ไปหากันนี่ดอกมัน เครื่องถ่ายอยู่นี่มันสิมีสองเฟซนั่นนะ คนคนเดียวนะครับแต่ดูแลหลายเฟซนะครับนี่ ให้ทางวัดดูแลอีกต่างหากนะครับ เปิดเยอะอยู่นะครับแต่ว่าผู้ติดตามก็หน้าเดิมนะครับ ผู้ที่ดูก็หน้าเดิมๆนะครับจำได้นะครับ <laughs> เห็นเห็นเจ้าของบ่ล่ะนี่ ไป ช่วงมืดบ่เห็น <laughs> ลงอยู่มื้อเช้านี่ลงอยู่ ลง <laughs> ลงคนละเฟซกันนะครับนี่ เด้อนะเอา เมื่อวานเมื่อวานนี่คนมาเบิ่งหมื่นสองเนี่ยเมื่อวานนี่ ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับถ่ายภาพวิดีโอเอาไปรวมไว้นะครับ ถาวรเจติยมหาวิหาร เพจเพจ กดกดกดติดตามไปเด้อ นะครับคนมาดูหมื่นสองพันคนนะครับไม่รู้ใครนะครับ มาดูนะครับนี่ นะครับตอนถ่ายแม่ครัวนะครับ อ่า กล้องที่ถ่ายก็ไม่มีกันสั่นนะครับเซหน้าเซหลังเซหลังเซหน้านะครับคนก็ยังมาดูนะครับนี่ เด้อ อันนี้ อันเครื่องนี่เป็นของธรรมะวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนี่เด้อ เครื่องเครื่องที่ถ่ายอยู่นี่นะ อันมันหลายเครื่องแล้วก็หลายเฟซจังหน่อย เด้อนะครับเดี๋ยวจะเอาไปรวมที่เดียวกันนะครับแชร์ไปรวมที่เดียวกันนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอาอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีทีมงานนะครับทั้งที่วัดและก็ออกงานเผยแผ่นะครับทำไปทำมาทำมาทำไปมีทุกอย่างนะครับจนถึง YouTube ช่อง YouTube ก็มีเด้อ YouTube ก็มีได้ไปเบิ่งในเด้อ YouTube ลง YouTube นี่พระมหาอดิศักดิ์มีแก้วพิมพ์เข้าไปอยู่หันเบิดเอาไปลงหันเบิด ธรรมาลุงตาก็ไปลงหัน มันลงง่ายกว่าเฟซเด้ ลงแล้วไวกว่าเฟซอยู่นี่นี่หมุนติ้วติ้วอยู่คันเกินสิบนาทีนี่ลงบ่ได้เลยนะ ลงบ่ได้นะครับเน็ตมันไม่แรงนะครับ คนนั่นแรงอยู่แต่เน็ตไม่แรงนะครับ <laughs> ย้ายไปไสบานนี้ <laughs> สงสัยได้ถ่ายเป็นวันสุดท้ายนะครับข้าวจีนะครับนี่ เด้อนะครับนี่ รออีกสักครู่นะครับก็จะได้ยินเสียงสัญญาณระฆังนะครับครูบาอาจารย์ก็จะมารวมกันที่ศาลานะครับ ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ โรงครัวนี่สามชั้นนะครับเนี่ย นี่ชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนนะครับ ชั้นบนนี่เป็นที่พักนะครับ นะครับคงจะมีที่เดียวนี่นะครับโรงครัวมีสามชั้นนะครับ <laughs>